สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันรับสิทธิ์วันแรกนะคะ ของกลุ่มที่2แล้วก็กลุ่มที่3นะคะ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีแอปเป๋าตัง ส่วนกลุ่มที่3นะคะ ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ ซึ่งบางคนก็จะได้รับแล้วนะคะ ซึ่งก็จะได้พร้อมกันในวันนี้นี่เอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าการกดรับสิทธิ์ทำยังไงนะคะ ดูวิธีดูรายละเอียดนะคะว่าสิทธิ์ของเราที่ได้แล้ว 2,000 บาทจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะ ช่วงเช้านะคะ ระบบก็ล่มไปนานมากเลยนะคะ เพราะว่ามีการเข้าแอปพร้อมกันนั่นเองนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่แอปเป๋าตังของเรากันก่อนนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีแอปนะคะ ก็ให้ไปทำการติดตั้งแอปนี้มานะคะ แล้วก็ไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ยืนยันแล้วนะคะ ให้กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังเลยค่ะ อันนี้เรามีการอัปเดตเวอร์ชั่นล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันก็ให้ไปอัปเดตด้วยนะคะ ต่อมากดถัดไปค่ะ แล้วก็ให้ใส่ password ของเรานะคะ เป็นรหัส PIN ที่ตั้งไว้เองนะคะ เมื่ออัปเดตแล้วนะคะ G Wallet ของเรานะคะ เดิมอันเก่าเวอร์ชันเก่าจะเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้อัปเดตใหม่ก็จะเป็น G Wallet สีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใครที่ยืนยันตัวตนแล้วนะคะ เมนูเราชนะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นวันนี้จะเป็นการรับสิทธิ์วันแรกนะคะ ก็จะดูว่าเงิน 2,000 บาทจะเข้าไหมนะคะ ก็ให้กดที่ใช้สิทธิ์นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นสิทธิ์ที่ใช้ได้นะคะสำหรับวันที่ 18 นะคะ กุมภาพันธ์วันแรกนะคะ เงินเข้ามาแล้ว 2,000 นะคะ ใครที่ต้องการใช้สิทธิ์นะคะ ก็ให้กดแถบสีน้ำเงินนะคะ สแกน QR นะคะ ไปกดสแกนใช้สิทธิ์นะคะ ที่ร้านค้าถุงเงินทั้งหลายนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูนะคะ รายละเอียดการรับสิทธิ์ของเรานะคะ ว่าแต่ละงวดเป็นยังไงนะคะ ให้กดที่รายละเอียดการรับสิทธิ์ด้านบนนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือรายละเอียดการรับสิทธิ์นะคะ ของหมายเลขบัตรประชาชนนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า งวดแรกนะคะ 18 กุมภาสถานะก็จะขึ้นแบบนี้เลยว่าได้รับแล้วนะคะ เป็นงวดแรก 2,000 บาท ซึ่งการรับของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างบางคนนะคะ อาจจะได้รับงวดแรกในวันที่ 25 กุมภาก็ได้ ถ้าใครที่ได้งวดแรกในวันที่ 25 กุมภาจะได้งวดแรก 3,000 บาท และงวดต่อไปจะเป็น 1,000 1,000 1,000 แบบนี้นะคะ จนครบ 7,000 หรืออาจจะมีบางคนนะคะ ที่ได้งวดแรกในวันที่ 4 มีนาแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งงวดแรกคนที่ได้ 4 มีนาก็จะได้งวดแรก 4,000 บาทนะคะ งวดต่อไปก็จะได้รับ 1,000 1,000 จนครบ 7,000 เช่นเดียวกันค่ะ และสถานะก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะว่าได้รับแล้ว ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ